สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันวันครับ วันนี้มีประเด็นเรื่องราวของทาง เอ็น บี เอ ที่ออกมาเตือน Damian Lillard และ agent ของเขานะครับ จากการที่ตลอดระยะเวลาเกือบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไปแสดงเจตนารมณ์อย่างเดียวว่าจะเล่นให้กับไมอามี่ฮีท พวกเขาออกจดหมายเวียนนะครับไปทั้ง สามสิบ ทีมเลยว่าการกระทำแบบที่ผ่านมาของ Damian Lillard แล้วก็แอรอน กูดวินซึ่งเป็น agent เนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม แล้วก็ไม่ควรจะต้อง ปฏิบัติแบบนี้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีมาตรการลงโทษตามมา โดยทางสหภาพผู้เล่นเองนะครับ ก็ไม่ได้เข้าข้าง Damian Lillard ด้วย บอกว่าผู้เล่นคนไหนหรือ agent คนใดเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้ก็ควรจะต้องลงลงโทษเช่นเดียวกัน โดยในเนื้อความส่วนหนึ่งนะครับของจดหมายของ เอ็น บี เอ ที่เวียนไปทั้ง ลีกเนี่ยบอกเอาไว้ว่า ตามที่มีรายงานออกมาทางสื่อเรื่องที่แอรอน กูดวิน agent ของ Damian Lillard ติดต่อไปยังหลายทีมเพื่อเตือนพวกเขาว่าอย่าเทรดลิลลาร์ดเพราะว่าลิลลาร์ดมีความต้องการจะเทรดไปยังไมอามี่อย่างเดียว นอกจากนี้ กูดวินยังให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อทำนองว่าลิลลาร์ดจะไม่ทำงานเต็มประสิทธิภาพตามที่สัญญาผู้เล่นระบุเอาไว้ถ้าเทรดไปอยู่ที่อื่น เราก็มีการสอบปากคำกูดวินและลิลลาร์ด แล้วยังคุยกับอีกหลายทีม ซึ่งกูดวินนั้นติดต่อไป กูดวินนั้นปฏิเสธข้อกล่าวหาหรือเรื่องที่บอกว่าทีมไหนก็ตาม ที่จะเอาลิลลาร์ดไปนั้นเขาจะไม่ยอมไปแข่งด้วย กูดวินกับลิลลาร์ดก็ยังยืนยันกับเราว่าจะทำผลงานเต็มประสิทธิภาพตรงตามสัญญาผู้เล่น ไม่ว่าการเทรดนั้นจะออกมาอย่างไง ก็ยังประเมินยากเหมือนกันนะครับ ว่าจดหมายเตือนจากลีกแบบนี้มันจะส่งผลกับโอกาสที่ลิลลาร์ดจะย้ายไปไมอามี่มากน้อยแค่ไหน คือต้นตอของเรื่องเนี่ยมันมาจากข่าวของหนังสือพิมพ์ Miami Herald นะครับ ซึ่งไปบอกว่า กูดวินนั้นให้สัมภาษณ์ ว่าผมจะทำในสิ่งที่ควรทำเพื่อลูกค้าของผม บางทีมที่ติดต่อมา บางทีมที่โทรหาเขาเนี่ยมันมีความสนิทสนมกับทีมส่วนใหญ่แหละ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็คือเขาอยากที่จะแข่งให้กับทีมในไมอามี่จบนะ และเขาก็ยังไปคุยกับหนังสือพิมพ์โอริโกเนียนต่ออีกว่า มันไม่แฟร์ที่จะปล่อยให้ทีมไหนเข้ามาคุยในเรื่องเทรดลิลลาร์ดเพราะท้ายที่สุดแล้วก็เหมือนกับว่าจะต้องแห้วไปหรือว่าบัวแล้งน้ำกลับไป ลิลลาร์ดนั้นเริ่มที่จะพยศนะครับ ขอเทรดออกไปจากพอร์ตแลนด์ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม แล้วก็ไม่ยอมคุยกับโจโครนินซึ่งเป็นผู้จัดการทีมเบลเซอร์ โครนินเองก็มีการกวนกลับมาเหมือนกันนะครับ ก็มีการเรียกร้องข้อเสนอว่าต้องระดับเดียวกับฟินิกซ์ซันที่เคยเอาเควินดูแรนต์เข้าไปในทีมนั่นแหละ ก็คือต้องเสีย สอง ตัวเก่ง อย่างเช่นมิคาบริดเจสแคมจอห์นสันแล้วก็สิทธิ์ในการ draft รอบแรกถึง สี่ หน ก็ต้องถือว่าแพงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าลิลลาร์ดนั้นอายุ สามสิบสาม ละ แล้วยังเหลือสัญญาถึง สี่ ปี มูลค่าก็ เจ็ดพันห้าร้อย กว่าล้านบาทเลย ซีซั่นที่ผ่านมานั้นเจ้าเดมนั้นฟอร์มดีนะครับ เฉลี่ย สามสิบสองจุดสอง แต้ม ดีที่สุดในอาชีพของเขา และอีก เจ็ดจุดสาม แอสซิสต์ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูแหละว่าถ้าฮีทมั่นใจนะยังไงก็ไม่มีคู่แข่งเนี่ยก็คงจะทำสงครามประสาทกลับไปใส่ทางพอร์ตแลนด์นะครับ ว่าวัดความอดทนกันใครจะเหนือกว่า ข้อเสนอพวกเขาเนี่ยก็ยังวนอยู่ที่ไทเลอร์ฮีโร่กับสิทธิ์ในการ draft รอบแรก สักหนหรือว่าสองหนนะครับ ซึ่งทางฝั่งของพอร์ตแลนด์เขาไม่ต้องการ เขาอยากได้สิทธิ์ในการ draft ที่มันมากขึ้นกว่านี้ ช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าโครนินเองพยายามรักษาทรงทีมนะครับ ต่อสัญญา forward อย่างเจอร์มี่แกรนต์มาติสไทบู แล้วก็ draft เอาสกูตเฮนเดอร์สันเข้ามาเป็นอันดับที่ สาม นะครับ ซึ่งแม้เฮนเดอร์สันอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี แต่โครนินเขามั่นใจนะครับว่าเก่งพอที่จะช่วยงานทีมได้อย่างทันที นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เป็นข่าวใหญ่ของ NBA ประจำวันนี้ที่นำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ